ใครเล่นซากุริงิอยู่นะครับเขาหยิบมากิมาหยิบสวนเลยนะยืนโบกมือยังไงก็ไม่ล้มนะครับ ร้องไห้อะมากิอะ ร้อยกว่าดาวยังไม่ขึ้นครับอ่ะยศ Slam Dunk เข้าไปร้อยสี่สิบกว่าดาวแล้ว <laughs> หลานพี่ประมาณร้อยสี่สิบกว่าดาวร้อยห้าสิบดาวประมาณนี้นะครับอยู่ยศ Slam Dunk นะเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับทำใจ อยากย้ายเซิร์ฟมากเลยตอนนี้ คือจะขึ้น Slam Dunk ต้องมีเวลาเล่นนะเซิร์ฟเวอร์หนึ่งอันนี้ พี่เล่นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ตามเขาไม่ทันนะมันไม่ขึ้น Slam Dunk สักทีอยากขึ้นอยู่
ナイスアシスト。
อุ้ย
見てやがれ。
ถ้า ถ้าจ่ายเอ่อถ้ามีตัว steal อ่ะจ่ายระยะประชิดมันโดน steal ง่าย
อ๋อโอเค เฮ้ยพี่
แป๊บนึง
แปด
โอ้ขอบคุณสามสิบห้าดาวครับขอบคุณครับ
โฟซองส่ง สามสิบห้า
เอ่อ
ดาวเอฟซี
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งส่งนะให้ให้เซนเตอร์เข้าไปประจำที่ก่อน
นะครับพี่
โอ้ขอบคุณมากครับ ตอนนี้เดี๋ยวเอาจริงนะต้องชนะแหละมีคนส่งสามสิบห้าดาวมา เอฟ ซี นะขอบคุณมากครับ แรกแรกนิว
อ่าพี่เปลี่ยนเซนโด โอ้ไม่ทัน
ไม่เป็นไร เอาไหม สวยครับ
โอ้ย
เซนเตอร์ถ้าเล่นได้เล่นนะครับ เล่น
จังจัง
อ่า ถ้าจังหวะโอเคเล่นได้เลยนะนิวเดี๋ยวพี่เก็บบอลให้
ได้เลยพี่เปลี่ยนที่
แลกนิวแลกรัวๆ
ไม่ไม่เข้าหรอก
เอาดิ
แต่พี่ซากุสวยมาก
リバウンド桜木。
แค่ยิงไม่เข้าก็พออันนี้ซากุไม่ใช่ rune ซากุนะครับผมไม่มี rune rebound นะอันนี้ซากุ rune dunk นะ <laughs> rune dunk rune block นะครับผม
<laughs>
<laughs> ไม่ไม่ปกติ
สวยงามพี่เปลี่ยน
พี่ไม่เล่นเป็น main เอามาแก้ทางเฉย
อ๋อเออ
คือล้อมามากี่เจอซากุนะครับ ศัตรูโดยธรรมชาติของเอ้ยลงได้ไง
ไม่เข้า
<laughs> อันนี้ซากุเรงิศัตรูธรรมชาติของมากินะ
เอองงมาก
คือ skill มันแบบ ยิงเลยปะล่ะ
ナイスアシスト。
สวยครับ
ตากระดานติดละ
เอ้ย
ได้อยู่
สวยดีครับ แค่เขายิงพลาดก็พอนะ ซากุพรสวรรค์มันโคตรดีนะ rebound คือเราไม่มีรู rebound เลยนะ rebound ได้รัวๆ กด sprint ไปนะครับ แล้วก็ rebound ง่ายๆเลย อะไรไม่ล้มไม่ล้ม ไม่ล้ม ดูดูร่างแยกด้วย ไม่มีคำว่าล้มเนี่ย โอ้ไม่ทันอ่ะ
โอ้โอ้ยไม่ไม่เป็นไรพี่
面白い。
พี่เล่นไม่ไม่คล่องอ่ะ
เซนเตอร์เดี๋ยวให้ อ๋อ
<laughs> ขอโทษ
เดี๋ยวยัดเดี๋ยวยัดเซนเดี๋ยวยัดเซน เซนดอกดังผมเมียนติ เฮ้ยอุ้ยแตก
ナイスアシスト。
ไม่เป็นไร
くそー。
ยังไงเซนอันนี้หลอกหลอกดังนะ หลอกดังหลอกข้างเดียวเองเมื่อกี้
しつこい。
นี่เป็นไง
เอาเลยพี่เอาเลยพี่เอาเลย
จัดไป
屈辱。
สวยงาม
くそー。
บล็อกยับยับไปเลยครับ
เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยสวัสดีครับสู้ๆ
พี่
อะไรแล้วนี่ไง ดูด้วยมีกี่คน นี่ ยักษ์ร่างโชว์รัวๆนะเฮ้ยขอโทษ
ไม่เข้าไม่เข้า
กดผิด เฮ้ยดีนะ เซนเตอร์เราโหดนะครับจังหวะเมื่อกี้
แค่เซนแค่เซน
勝負してやるよ。
แตกไปซะ
โอ้โหสวย หลอกโดดหมดเลยอะ นำสี่แต้มนะ สบายๆ อะไรไม่ล้ม ไปไหนล่ะ ไงก็ไม่ล้มนะครับ อ่า เรียบร้อยเลย มากิเก่งนะ แสดงว่าไม่เคยเจอซากุนะมากิ
しつこい。くそー。
แตก
วิโดน steal อะ มากิเขา steal แม่นนะ ติดรัวๆ อ่ะ เรียบร้อยดิ เสร็จเราเลยครับอย่างนี้
俺の勝ちだ。
เฮ้ย สวย โอ้โห เซนเตอร์บอกเล่นไม่เก่ง หลอก หลอกฉันชัดๆ เล่นโคตรดี
เฮ้ยจังหวะชาวบ้าน
หลอกกันชัดๆ เซนเตอร์ เอ้ย ขอโทษ
เอาพี่
<laughs> หลง หลงตัว
หนักอะหนัก
เออ
หนักสุดละ
เอาไปเอาไป วันนี้เล่นแต่ main ทำแต้มนะไม่ได้เล่นตัวป้องกันเลย
เซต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 ไม่ได้ไม่ได้
สวยครับ
陵南が優勝するんだ。
หกแต้มสบายสบาย เฮ้ย อ้าว โล่งได้ <laughs> มายืนอยู่ ออออร่ามันแคบเหรอ
โทษทีโทษที
เฮ้ย ทำไมพี่พี่
ไม่ผม
ไม่ เมื่อกี้ไม่พี่โบกมือมันไม่โดดอ่ะ
ナイスアシスト。
เอ้ยอย่าเพิ่งใจเย็นพี่เออ
ยัดให้เซนเตอร์เลยไม่ต้องยัดให้พี่
นะ
พี่มี ulti นะ ถ้าเล่นไม่ได้ค่อยส่งมา เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะเก็บ อ้าว <laughs> ไม่ ไม่ลงอ่ะ
อะไรวะน่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่รู้อ่ะไม่ลง
勝負はこうでなくちゃいかん。
เฮ้ยสุด
โอ้โหโคตรเทพ
容赦するなよ。
สวยงาม
じゅうねん早いわ。
เอาแล้วมาทำงานนะครับ อือหือ
อืม
สองแต้มไม่เยอะ
sorry
พี่เมียนติ
อ่า
ไม่ต้องกลัว
โอเค
เล่นไปก่อนเล่นไม่ได้แล้วค่อยส่งมา
ช้าช้า โอเค
จะถ่วงเลยเหรอเล่นปกติเลยทำทำ
ไม่ไม่ถ่วงไม่ถ่วงไม่ถ่วง
ทำแต้มปกติไปก่อนสวยครับ
ดังเลย
ローナンが優勝するんだ。
น่าจะชนะละหนึ่งจะชนะแล้ว
อืม
แต่จะไม่ประมาท
อันนี้
เฮ้ย
อะไร
โอเคสวยพี่
อะไรล่ะครับเป็นไงล่ะ
リバウンド桜木。
ศัตรูโดยธรรมชาติของมากิ คือซากุระงินะครับ
ガンガン入れてやる。
เซนเตอร์โหดวะ เซนเตอร์ทำแต้มนะ
เซนเตอร์
เถื่อน
เซนเตอร์
พี่ชอบนะเซนเตอร์เล่นแบบเนี้ยให้เขายิงไปเลยเราชนะแล้วแบกกันเล่นนะครับอันนี้
พี่บอก
เขาจะได้ไม่ ไม่น้อยใจนะชนะแบบว่าไม่ขาดมาก
ปึ๊บ ปึ๊บ
เอาเลย โชว์ skill ไปอื้อหือสวยงาม
天才爆発。
ใครเล่นจุนนะครับต้องหลอกทำแต้มด้วยนะคือตัวละครเขาทำมา ให้ทำแต้มได้นะครับจุนแต่ว่าไม่ใช่แบบทำแต้มมั่วนะครับต้องมีหลักการในการเล่นนะ อุ้ยขอบคุณครับน่ารัก น่ารักมาแบกยังมาขอบคุณอีกนะ